โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายในรอบลีกเฟสนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูชจากเบลเยียมซิตี้อยู่อันดับ ยี่สิบห้า มีแค่ แปด คะแนนนะครับจากการชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม เกมล่าสุดรายการนี้บุกแพ้เปแอสเชมา สองสี่ แต่ว่ามาคืนฟอร์มในลีกนะครับเปิดบ้านชนะเชลซี สามต่อหนึ่ง เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะไม่มีรูเบน ดีอาส อาเก้โรดี้โดกูที่ยังเจ็บแล้วก็ตัวที่ดึงมาใหม่อย่างคูชานอฟกับโอมามามูดเนี่ยจะยังลงเล่นไม่ได้ในรอบนี้นะครับดังนั้นตัวหลักๆคืนนี้ประตูเอเดซอนเกมรับก็จะน่าจะเป็นสโตนมาเล่นกับอาคารยีพอดีนะครับทางขวาเป็นนูเนสทางซ้ายกวาดิโอนครับตรงกลางเบร์นาโดซินวาน่าจะกลับมาเล่นกับโควาชิตแนวรุกเดอบรอยจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับมีโฟเดนซาวินโยนี่พักมาเต็มๆน่าจะได้เล่นแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาลันนะครับเจอกับคลับบูธสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับ ยี่สิบ จากการชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุดรายการนี้เนี่ยเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับในลีกก็เปิดบ้านเสมอคอไกลมา หนึ่งหนึ่ง สภาพทีมสมบูรณ์นะครับนิกกี้เฮเยนกุนซือมีเจลออเดเนสคุมเกมรับตรงกลางราฟาเอลออนเยดิก้าแนวรุกนำโดยฮันส์วานาเคนคริสตอสทีโซลิสเฟอรันยูกล้านะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบแบ่งกลุ่มตอนนั้นซิตี้ถล่มไปกลับในบ้าน สี่หนึ่ง เกมเยือน ห้าหนึ่ง นะครับก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ย คลับบรูชเนี่ยขอแค่เสมอการันตีเพย์ออฟส่วนแมนซิตี้นะครับต้องชนะสถานเดียวพอชนะเสร็จปุ๊บต้องไปลุ้นผลคู่อื่นด้วยนะครับซิตี้ถึงจะกลับไปในพื้นที่เพลย์ออฟได้ครับแม่ดูแล้วคลับบรูชนี่โชคร้ายมาเจอซิตี้ตอนที่กำลังเน้นสุดๆนะครับแม่และฟอร์มเริ่มกลับมาเรื่อยๆครับพี่เจมองว่าเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจแมนซิตี้ครับดูแล้วน่าจะถล่มแน่ครับการันตียืนพื้นสองประตูไปลุ้นประตูที่สามนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย